วันนี้น่าจะพารับชมกับ Ford Ranger นะคะ Stormtrak 2000 Bi-Turbo ปี 2023 ไม่วิ่งน้อยมากทุกคนวิ่ง 11,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ส่ง 16,000 7 ปี 84 งวดค่ะ กับค่าตัว 958,000 จัดได้เต็มนะคะ พี่ๆท่านไหนมีเครดิตผ่อนอยู่ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.69% มาค่ะ รับชมสภาพไปพร้อมกัน มาพร้อมตัวรถสีดำดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ Stormtrak ค่ะ มีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง กล้อง 360 องศา กระจกมองข้างมี blind spot ด้วยค่ะทุกคน แม็กเดิมสเปคโรงงานแบบนี้เลย ขอบ 20 ซูมดูด้านล่าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ ไม่ผิดหวังนะคะ มือเปิด keyless ราว rack หลังคา มีให้ roll bar ดีไซน์รุ่นนี้เขาสามารถเลื่อน roll bar ได้ แล้วแต่ตามการใช้งานได้เลย เดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสารค่ะ สภาพสวยๆ จะเป็น2สีดำตัดแดง กระจกออโต้4บาน ปรับพับไฟฟ้านะคะ ปุ่มกดสตาร์ท multifunction ค่ะ มีล็อกความเร็ว cruise control เดี๋ยวซูมดูเลขไมล์อีกรอบ วิ่ง 11,000 โลเท่านั้น หน้าจอ touchscreen สัมผัสขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมต่อทุกความบันเทิงแบบไร้สายได้ มาพร้อม wireless charge รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ 10 speed ค่ะ เบรกมือไฟฟ้า เบาะนั่งสวยๆ ปักโลโก้ Stormtrak จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ สลับเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 สภาพใหม่มากค่ะทุกคน อยากดูรถตัวจริง search พี่ดิลกรถมือ 2 ตรงตาม map มาได้เลยนะคะ เบาะนั่งไม่มีตำหนิเลย เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก ปลั๊กชาร์จ 1 ตำแหน่ง USB 1 ตำแหน่ง Type C 1 ตำแหน่ง มาพร้อมแอร์นะคะฉ่ำๆทั่วทั้งคัน ไม่มีตำหนิสักนิดนะ คุมโทนด้วยสีดำสวยๆเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนตามหาอยู่อยากใช้ Stormtrak เนาะคันนี้นะคะ Ford Ranger Stormtrak 2000 Bi-Turbo มาพร้อมเกียร์ออโต้ 10 speed รับประกันค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ปี 2023 นะคะ กับค่าตัว 958,000 ส่ง 16,000 7 ปี 84 งวดค่ะ พี่ๆท่านไหนเครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.69%นะคะ อยู่ไกลมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะทุกคน เหนือใต้ออกตกเป็นเจ้าของได้หมดเลยเนาะรายละเอียดเพิ่มเติม Stormtrak ติดต่อมาหาเนยได้เลยจ้า